เอาดีๆ คือใครจะคิดว่าเครื่องนี้เครื่องเดียวคือทำแกงเขียวหวานได้เลยอ่ะ ได้ทำทั้งลูกชิ้นแล้วก็แกงเขียวหวานตั้งแต่ต้นยันจบเลย ขั้นตอนแรกเราจะมาทำลูกชิ้นกันก่อน คือเราจะทำทุกอย่างจบในเครื่องนี้เลย อย่างแรกเราจะใส่เนื้อปลากราย ไข่ขาว น้ำตาล น้ำแข็ง แล้วก็เกลือเล็กน้อย ปิดท้ายด้วยแป้งมันแล้วเครื่องนี้สามารถชั่งตวงเองได้ด้วย พอใส่ทุกอย่างลงโถแล้วเราก็จะมาเลือกโหมดปั่น คือใช้แค่ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น คือง่ายแค่นี้เลยเราก็ได้ลูกชิ้นเนื้อเด้งมาแล้วแบบไม่ยุ่งยาก แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างคือเครื่องนี้สามารถล้างเองได้ด้วย เราใส่แค่น้ำเปล่าแล้วก็กดโหมด pre-clean ได้เลยคราบก็หลุดออกง่ายไม่ต้องขัดเลย พอทำลูกชิ้นเสร็จแล้วเราก็มาทำเครื่องแกงกันต่อเราจะใช้โหมด manual เหมือนเดิม เครื่องแกงก็จะมีกระเทียม หอมแดง พริก แล้วก็รากผักชี ใส่ตามด้วยขมิ้น ข่า ตะไคร้ ลูกผักชี แล้วก็ผิวมะกรูด เราจะปั่นแค่ ยี่สิบ วิแล้วก็ความแรงแปดเท่านั้นแป๊บเดียวก็เสร็จ เสร็จแล้วก็ใส่กะปิลงไปแล้วก็ปั่นเพิ่มอีก สิบ วิคือปั่นเร็วมากแป๊บเดียวก็ได้เครื่องแกงเขียวหวานแล้ว พอตักเครื่องแกงพักไว้แล้วก็ผัดเครื่องแกงกันต่อเลย ครั้งนี้เราจะใช้เป็นโหมดบราวนี่ก็คือเป็นโหมดช่วยผัด ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ห้า นาทีเท่านั้น พอเสร็จแล้วเราจะเติมหัวกะทิลงไปเพื่อเคี่ยวกะทิ เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นโหมด manual หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเท่านั้น พอเคี่ยวหัวกะทิได้ที่แล้วก็ให้เติมหางกะทิลงไปได้เลย จากนั้นก็ปั้นลูกชิ้นปลากรายลงไปต้ม พอปั้นเสร็จแล้วเราจะใช้โหมด manual หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา จากนั้นก็ใส่มะเขือเปราะตามลงไปได้เลย พอมะเขือเปราะเริ่มสุกจนได้ที่ก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บกับน้ำปลา ส่วนนี้ก็คือปรุงรสได้ตามใจชอบเลย ใส่ปิดท้ายด้วยใบโหระพา ใบมะกรูด แล้วก็ตกแต่งด้วยพริก คือแค่นี้เลยแกงเขียวหวานก็เสร็จแล้ว เครื่องนี้คือทำของคาวเครื่องแกงแรงๆก็คือทำอย่างอื่นต่อได้เลย อันนี้คือทำน้ำส้มไม่มีกลิ่นติดเลย เครื่องนี้ตั้งแต่ได้มาคือทำอาหารสนุกมาก มีสูตรให้ดูด้วย คือกดคำสั่งผ่านโทรศัพท์ก็ได้ เครื่องนี้ชื่อว่า Thermomix เป็นหุ่นยนต์ทำอาหาร คือต้องมีติดบ้านจริงๆ